กลับมาในช่วงนี้นะครับจะให้คุณผู้ชมได้ดูภาพเต็มๆนะครับกรณีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเดินอยู่ข้างตลาดอยู่ตรงฟุตบาทอ่ะแล้วก็มีสายไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยห้อยลงมา
ค่ะ คือ
โดนขาเธอพอดีเลย
22,000 โวลต์อะค่ะ
โอ้โหแบบช็อตแล้วขาเธอนี่ได้รับบาดเจ็บเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล2 เดือนนะครับค่าใช้จ่ายพุ่งไปเกือบ1 ล้านบาทเอาดูภาพที่เกิดขึ้นกันก่อนดีกว่าครับ
ค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อสายไฟฟ้าแรงสูงขนาด 22,000 โวลต์นะครับขาดแล้วมันก็ร่วงลงมาใส่หญิงวัย 38 ปีเธอได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะครับคือจังหวะที่ลงมาโดนเนี่ยมันโดนไปที่ขาของเธอแล้วขาก็เป็นแผลไหม้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณตลาดสดสีคิ้วนครราชสีมาเมื่อวันที่ 3 กันยายนที่ผ่านมาผู้เสียหายเนี่ยต้องเข้ารับการรักษาตัวนานกว่า 2 เดือนหมดค่าใช้จ่ายไปเกือบ 1 ล้านบาทแต่การไฟฟ้ายังไม่เยียวยาเธอหรือแสดงความรับผิดชอบส่งผลให้ครอบครัวของผู้เสียหายต้องออกมาโพสต์โซเชียลมีเดียเพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรมครับ
ค่ะ ภาพเมื่อสักครู่นี้ต้องชื่นชมนะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะเห็นพี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยคือรีบเข้าไปช่วยทันทีอ่ะ
ใช่แล้วโชคดีจริงๆเธอมากับลูกนะแต่ลูกเธอเนี่ยปลอดภัยนะครับจังหวะที่มันร่วงลงมาเนี่ยเดี๋ยวคอยดูเนี่ยโอ้โห
ค่ะ ค่ะโอ้โห
ไฟลุกขึ้นมาควันขโมงแบบนี้เลยนะครับผู้เสียหายเนี่ยก็คือนางสาว
ค่ะ
มาลินีวีรสุชาติอายุ 38 ปีคุณมาลินีบอกว่าตอนเกิดเหตุกำลังยืนอยู่กับลูกชายเพื่อจะข้ามถนนไปฝั่งตรงข้ามจู่ๆได้ยินเสียงดังลั่นเลยหันไปมองจังหวะนั้นเองเนี่ยเห็นสายไฟฟ้าแรงสูงร่วงลงมาใส่ตัวเธอใส่ที่ขาของเธออย่างแรงเธอล้มลงไปกองกับพื้นเลยครับส่วนลูกชายเนี่ยโชคดีจริงๆที่น้องเขาหนีได้ทันไม่ได้รับบาดเจ็บทั้งนี้ต้องขอบคุณวินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่ช่วยเหลือเบื้องต้นตอนนี้อาการบาดเจ็บดีขึ้นตามลำดับแล้วแต่เธอบอกว่ายังปวดแสบปวดร้อนอยู่นะครับ ต้องไปโรงพยาบาลไปล้างแผลต้องทำกายภาพตลอด 2 เดือนที่นอนโรงพยาบาลตอนนี้เนี่ย หมดค่ารักษาตัวไปแล้วนะครับจำนวน 974,315 บาทตอนแรกทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ตกลงกันเรื่องของค่าใช้จ่ายแต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้รับเงินเยียวยาเลยนะครับหายไปจึงต้องออกมาโพสต์มาเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นเองครับ
คือเหตุการณ์มันค่อนข้าง รุนแรงเนาะแล้วมันก็ค่อนข้างชัดเจนเราไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่บนความประมาท มันเกิดจาก สายไฟอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่น่าจะคือนอนเจ็บป่วยอยู่โรงพยาบาล มันก็นานแล้วป่วยมาก็2 เดือน 2 เดือนกว่าแล้วจริงๆมันควรจะเข้ามาดูแลกันได้แล้ว ค่ะ มันไม่น่าจะนานขนาดนี้
ก็เจ็บตัวแล้วยังเสียเงินเสียทองด้วยแบบนี้นะครับผู้เสียหายก็บอกต่อนะครับว่าตอนแรกเนี่ยทางหน่วยงานก็มาเยี่ยมหรอกที่โรงพยาบาลแต่ตอนนั้นเนี่ยยังสรุปค่าใช้จ่ายไม่ได้เพราะว่ายังอยู่ระหว่างการรักษาจนกระทั่งหายออกมาจากโรงพยาบาลแล้วจึงทำหนังสือนะครับทำหนังสือแจ้งไปทางหน่วยงานแต่กลับเงียบหายไปเอาแบบนี้แปลว่าอะไรไม่มีการตอบกลับมาที่เธอนะครับจึงอยากฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแสดงความรับผิดชอบกันหน่อยเมื่อคลิปนี้แชร์กันเยอะเรื่องราวของเธอนั้นถูกพูดถึงนะครับล่าสุดของล่าสุดครับผู้อำนวยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต
ค่ะ
3 ออกมาบอกแล้วนะครับว่าทางการไฟฟ้าพร้อมจะมอบเงินจำนวน 1 ล้านบาทให้กับผู้เสียหายทันทีในช่วงบ่ายวันนี้เลยแล้วก็ยินดีที่จะรับผิดชอบด้วยแต่ว่าตอนแรกเนี่ยทางผู้เสียหายเรียกเงินมาจำนวน 12 ล้านบาทเป็นค่าทำขวัญจึงต้องหารือกับทางผู้เสียหายอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเงินเนี่ยค่อนข้างเยอะส่วนเงินจำนวน 1 ล้านบาทที่ผู้เสียหายร้องเรียนนะครับผ่านโซเชียลมีเดียตรงนี้เนี่ยสามารถจ่ายให้ได้ทันทีเลยครับช่วงบ่ายนี้นะครับ
ค่ะ ไปดูปัญหาความรุนแรง